โดราเอมอนและผองเพื่อนตัดสินใจช่วยเขา อันดับแรกพวกเราต้องค้นหาบุรุซาสุหนึ่งในบอดี้การ์ดผู้ภักดีของเปโกะแต่พบว่าเขาถูกทหารของดาบูรันดาจับไป หลังจากช่วยเหลือลูกสุนัขชื่อชิปโปะแล้ว พวกเขาก็ได้ปลดปล่อยบุรุราซาสุจากคุก แต่ดาบูรันดาและซาเบรุผู้บัญชาการกองทัพของเขารู้ว่าเปโกะกลับมาแล้ว จึงเริ่มค้นหาตัวเขาและกลุ่มของโดราเอมอน ดาบูรันดายังเปิดเผยว่าเขามีเจ้าหญิงสเปียนาเป็นเชลยอยู่ในวัง ในขณะที่ทุกคนกำลังซ่อนตัวจากทหารของดาบูรันดานั้น บูรุซาสุเล่าว่ามีคำกล่าวว่า เมื่อโลกถูกความมืดปกคลุม นักเดินทางสิบคนจะมาเคลื่อนย้ายหัวใจของรูปปั้นเพื่อช่วยพระราชวัง โดราเอมอนคิดว่านักเดินทางคือเขา โนบิตะ ชิซุกะ ใจแอนและซูเนโอะ แต่ตระหนักว่ามีเพียง ห้า คนเท่านั้น เมื่อชิปโปะหิว โดราเอมอนก็ใช้เครื่องทำนายสัญญาเพื่อทำให้ทุกคนอิ่มท้อง แต่ว่าต้องทำตามสัญญาในวันรุ่งขึ้นนะ